내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너. 네 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 나.
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเช่นเดิม แต่วันนี้ไม่ได้มา spoil นะคะ แต่มาเจาะประวัติลึกของ สึยุริคาโนะนะคะทุกคนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มเจาะประวัติของ สึยุริคาโนะกันเลย ภาพก็จะตัดมาที่คาโนะนะคะ ก็คือในอดีตเนี่ยคาโนะนั้น รู้สึกเจ็บปวดมากๆนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยโดนไม่ให้งดข้าวไม่ให้กินข้าวอะไรเลย แล้วก็ถูกโยนออกมาข้างนอกบ้านตลอด แล้วก็ถูกทำร้ายอีกด้วย แต่วันหนึ่งความรู้สึกเหล่านั้นมันได้หายไป และเปลี่ยนมาเป็นไม่ที่คาโนะนะคะไม่มีความรู้สึกเลยนะคะ และคาโนะเนี่ยก็ได้เจอกับคาเนะและชิโนบุนั่นเอง คาเนะนะคะได้บอกว่า หนูนี่ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ แต่ว่าคนขายเขาก็ได้บอกคาเนะไปว่า มันไม่มีชื่อเพราะว่า พ่อแม่มันเนี่ยไม่ได้ตั้งให้นะคะ แล้วก็จะบอกให้คาเนะออกไปแล้วจะแตะตัวคาเนะแต่ว่าชิโนบุจังเนี่ยก็ มาบอกว่า อย่าแตะต้องตัวพี่สาวค่ะ และคนขายก็บอกว่าอะไรของพวกเธอเนี่ยจะซื้อก็รีบซื้อไปสิชิโนบุจังก็เลยล้วงกระเป๋าเนี่ยค่ะฉากนี้คือชิโนบุจังแบบเท่มากนะทุกคน เนาะเท่มากๆจริงๆต่อค่ะ หลังจากที่ชิโนบุได้ล้วงกระเป๋านะคะชิโนบุก็ได้โปรยเงินทั้งหมดที่เธอมีหรือทั้งหมดในกระเป๋าของเธอออกมาแล้วก็บอกว่ารีบและเธอก็ได้รีบดึงเชือกและหนีออกไปกับพี่สาวคาเนะของเธอ เธอก็ได้บอกไปว่าอย่า มัวแต่ตะโกนสิคะรีบเก็บเงินเถอะค่ะ เดี๋ยวนี้ลมแรงแล้วนะคะเดี๋ยวลม ก็พัดเงินไปหรอกนะคะ รีบๆเก็บเงินเถอะค่ะ <laughs> คาเนะก็ได้ขำเล็กน้อยแล้วบอกว่าชิโนบุจังทำแบบนี้จะดีแล้วงั้นหรอ ชิโนบุจังก็ได้บอกพี่สาวของเธอไปว่า พี่นี่แหละก็ จากนั้นคาเนะก็ได้บอกหันหลังไปแล้วบอกคนขายคาโนะบอกไปว่า ขอโทษด้วยนะคะที่สร้างความเสียหาย คานาโอะจังน่ารักจังนะเนี่ย <laughs> ต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ก็หลังจากวันนั้นนะคะคานาโอะก็ได้ถูกเลี้ยงดูโดยชิโนบุกับคาเนเอะนะคะ ใช่ค่ะ และนั่นคือที่มาของสึยุริคานาโอะแต่มันก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะยังมีอีกสักสองสามอย่างที่สองสามอย่างเรื่องที่ดิฉันยังไม่ได้เล่านะคะ เพราะว่าแบบไม่มีรูปสำหรับสองตอนนั้นนะคะ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Love, love, love.